สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม PremierLeague กลางสัปดาห์นะครับผม ก็ เข้าสู่ช่วงโปรแกรมอย่างที่ผมพูดไปว่าหลังเกมกับแมนยูนะครับผมหลังจากเราผ่านเกมกับแมนยูแล้วปุ๊บเนี่ย เกมต่างๆนะครับผมในเดือนธันวาคมมันเหมาะมากครับที่ เชลซีต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนะครับผมที่โปรแกรมที่เหลือเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 6 หรือ 7 เกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งบอลแชมเปี้ยนลีกบอลถ้วยแล้วก็มีบอล PremierLeague นะครับ บอลลีกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เราต้องโกยแต้มให้ได้ครับเพราะว่าหลังจากนี้เราไม่ได้เจอทีมแบบ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะไม่ได้เจอ ทีมที่แบบรับมือยากหรือ อาจจะ ทำให้เรามีความยากลำบากในการเจอนะครับผมอาจจะมียากกับเจอกับเวสต์แฮมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ เป็นงานหนักเป็นความท้าทายแต่ว่าผมว่าถ้ามาตรฐานถ้าเราเล่นตามฟอร์ม นะครับผมสำหรับเชลซีเนี่ยถึงแม้จะขาดตัวหลักอย่างชิเวลโควาซิชกองเต้ก็ตามนะครับผม ถ้า เล่นกันด้วยฟอร์มที่ดีอ่ะ ผมว่าอย่างน้อยเราก็ไม่แพ้นะครับผมนะแต่จะถึงชนะไหมมันอยู่ที่ วันนั้นของเราจริงๆว่าจะเป็นวันของเชลซีหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลละกันนะครับผมเรื่องสภาพทีมนะครับ เริ่มจากสภาพทีมก่อนเลยนะครับผมทูเคิลบอกว่า เรื่องลูคาคูเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเขาเลยนะครับผมว่าจะพร้อมมากแค่ไหนมันเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันเนี้ย ภาพต่างๆที่ออกมานะครับผมเท่าที่ผมดูนะเพราะภาพการซ้อมเนี่ยมันก็ ลูคาคูแวร์เนอร์ลิสเจมอะไรที่เนี่ยทูเคิลเขาบอกว่า ลูคาคูมันอยู่ที่ ตัวนักเตะว่าจะ ฟิตขนาดไหนนะครับผมก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับผมที่เป็น reflex จากข้อเท้าเขาอะที่เขามีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วน คนที่ลงไม่ได้แน่ๆคือชิเวลโควาซิชแล้วกองเต้นะครับผม ส่วนนักเตะที่ ทูเคิลเหมือนจะบอกว่าเช็คความฟิตแต่วันนี้ลงซ้อมกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิสเจมส์จอร์จินโญ่แล้วก็ติโมแวร์เนอร์ ภาพหลังจากที่ ทูเคิลเขาแถลงข่าวไปแล้วแล้วก็จะมีภาพการซ้อมของวันนี้ออกมาก็คือ3คนเนี่ยลงซ้อมได้ตามปกตินะครับผมแต่ว่า เหมือนกับว่าทูเคิลเขาอาจจะกังวลเรื่องความฟิตนิดนึงเพราะว่าลง เล่นมาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะช่วงวันอาทิตย์นะครับที่เราเล่นคู่สุดท้ายเลยนะครับผมก็ต้อง เช็คความฟิตว่าทั้ง3คนจะ พร้อมในเกมกับวัตฟอร์ดที่จะเจอ กลางสัปดาห์นี้หรือเปล่านะก็เตะวันที่1ธันวาพอดีเลยครับคู่เราเนี่ยเตะ 2:30 นะครับผมเตะวันพุธนะครับคืนวันพุธนะครับผมทุกคนจะได้ไม่หลงกันนะครับนะคืนวันพุธเวลา 2:30 นะครับวันที่1ธันวาเลยนะครับ ส่วนเรื่องบัลลงดอร์นะครับก็อย่างที่ทราบครับเมื่อวานนะก็มีการประกาศรางวัลบัลลงดอร์นะครับผม ทูเคิลบอกว่ามันก็เป็นรางวัลที่ดีนะครับผมเป็น Nice Award เลยนะครับผมมันเป็นความพยายามและเป็นความสำเร็จของทีมนะครับผมนักเตะ ทั้งทีมชายและทีมหญิงก็สมควรได้รับตามที่ รายชื่อที่เป็นนอมินีนะครับที่แบบ แต่ละคนเข้า ชิงในรางวัลต่างๆอะไรประมาณนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็น top 10 บัลลงดอร์นะครับผมอันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ทูเคิลเขามองว่ามันเป็นส่วนร่วมของทีมนะครับผม นักเตะรายบุคคลที่เฉิดฉายนะครับผมแล้วก็มีผลงานที่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ความพยายามของทีมแล้วเกิดจากความพยายามของทีมร่วมกันนะครับผม เชลซีมีอะคาเดมี่ที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีทีมฟุตบอลหญิงที่แข็งแกร่งด้วยนะครับ ต้องยกเครดิตให้กับสโมสรนะครับเจ้าของสโมสรนะครับผมแล้วก็ทุกคนที่รับผิดชอบหน้าที่ในสโมสรด้วยนะครับผม คิดยังไงบ้างครับกับโปรแกรมนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเรามีโปรแกรมเยอะมากนะครับในเดือนพฤษภาคมเดือนธันวาคมนี้แล้วมันต่อยอดทั้งมกราทั้งกุมภานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกุมภาเราจะมีแมตช์สโมสรโลกนะครับผม พูดถึงในช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือเหมือนโปรแกรมมันเยอะมากนะครับทูเคิลก็ตอบเรื่องนี้ว่า มันก็เป็นความท้าทายแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับโปรแกรมมันก็เยอะนะครับผมท้าทายเราอยู่แล้วนะครับผมแต่เราก็ ไม่เปลี่ยนกิจวัตรของเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเราต้องมีความแน่นแฟ้นมีความสื่อสารมีการสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดกับทั้งทีมแพทย์และก็ฟิตเนสของทีมนะครับผม เราจะพยายามสิ่งต่างๆคาดการณ์ต่างๆภาระของนักเตะแต่ละคนเนี่ยคนไหน รับภาระเยอะ คนไหนที่รับภาระน้อยนะครับผมจากนั้นเราก็จะเห็นในสิ่งที่เราต้องการในเกมถัดไปก็พูดถึงเรื่องความฟิตเนี่ยแหละครับนะแต่ว่าแต่ละคนนะว่าแต่ละคนกำศึกหนักมานะครับผมก็ต้อง ตัดสินใจไปเกมๆไปนะครับผม หากคุณมองไปข้างหน้านะครับก็ คุณจะเห็นว่าเรามีสัปดาห์ที่ยากลำบากที่กำลังจะมาถึงนะครับผม เรามีให้ความสำคัญกับรายละเอียดในเกมถัดๆไปนะครับผมบางทีก็อาจจะต้องมองไปอีกเกมนึงเลยนะครับผมแบบเกมนี้และเกมหน้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า เรามีการสนับสนุนกันอย่างยอดเยี่ยมนะครับจากทุกๆคนผู้เล่นจะต้องแข็งแกร่งแล้วก็มี การฟื้นฟูร่างกายอย่างจริงจังมีการพักฟื้นมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอกินอาหารอย่างเหมาะสมอาหารเสริมที่เหมาะสมที่ช่วยในการฟื้นฟูนะครับผมสไตล์ของเรานั้นเข้มข้นนะครับผม จำเป็นต้องมีความคิดและเป็นเอกลักษณ์ที่แน่นอนในสนามนะครับผมนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลในเรื่องกับ การ rotation นักเตะนะครับแต่เพราะว่าเราต้องการทุกคนในทีมนะครับผม คือเหมือนให้ความเชื่อมั่นกับนักเตะทุกคนเลยนะครับผมสำหรับโทมัสทูเคิล พูดถึงรานิเอลี่ครับทีมวัตฟอร์ดที่เราจะเจอนะครับผมทูเคิลบอกว่า พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ จะใช้การ pressing การกดดันสูงนะพวกเขาได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในเกมกับแมนยูมาแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยจะเล่นลงเล่นด้วย แบบ passion แบบลงเล่นด้วยกับอารมณ์ร่วมกับแฟนบอลที่หนุนหลังพวกเขานะครับผมดังนั้นเนี่ย ราเนียรี่เนี่ยเป็นโค้ชที่คุมมาหลายสโมสรเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์แล้วมันเป็นครั้งแรกที่ทูเคิลจะคุมทีมเจอกับเขานะครับผม ต่อมีพูดเสริมเรื่องบัลลงดอร์ด้วยนะครับทูเคิลเขาบอกว่า มันไม่ได้ช่วยเพิ่มแรงจูงใจนะครับเพื่อเขาถามว่าแบบอย่างได้รางวัลมาคือเชลซีเป็นสโมสรประจำปี 2021 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ได้รางวัลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะเป็นช่วยแรงกระตุ้นหรือเปล่าทูเคิลบอกว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับผมเหมือนกับว่า ตั้งข้อสังเกตในเรื่องรางวัลส่วนตัวนะครับผมของนักเตะเพราะว่าผู้เล่นคนเดียวไม่สามารถทำให้ทีมชนะในเกมฟุตบอลได้มันเป็นไปไม่ได้นะก็ทิ้งท้ายว่าประมาณนั้นแล้วก็มีการถามว่าแบบ เลวานควรจะได้รางวัลหรือเปล่านะบัลลงดอร์แบบนักเตะยอดเยี่ยมอ่ะนะครับผมซึ่งทุกคนก็ทราบนะว่าเมสซี่ได้ไปนะครับผมทูเคิลเขาบอกว่าเขา ไม่ขอความคิดเห็นในเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องสโมสรโลกนะครับ คือทูเคิลเข้าใจนะครับว่าทางเมนดี้กับซีเยตน่าจะถ้าสมมุติทั้งคู่ไปเล่นนะครับผมบอล African of Nation นะครับผมที่จะแข่งกันต้นปีหน้าเนี่ย คิดว่าน่าจะกลับมาได้นะครับผมกลับมาทันที่เชลซีลงเล่นสโมสรโลกนะครับผมแต่ว่าเรายังโฟกัสในเดือนธันวาและมกราที่ว่า ประมาณว่าทั้งคู่อาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นอยู่นะครับผม แต่ทูเคิลเองเขาบอกเขาจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับโฟกัสไปที่เกมวัตฟอร์ดแล้วก็ ไปโฟกัสที่การเลือกทีมการหมุนเวียนทีมนะครับผมการตัดสินใจอยู่ที่เขานะครับผมว่าจะเลือกใครอะไรต่างๆนะครับผมในเรื่องนี้นะ เรื่องวิงแบ็กซ้ายครับอย่างที่ทราบกันครับว่า เบนชิเวลเจ็บยาวไปเนี่ย ตอนนี้มันก็เหลือมาร์กอสอลองโซนะครับคนเดียวนะที่ เอาเป็นว่าเป็นนักเตะที่เล่นวิงแบ็กซ้ายเลยนะครับผมมันก็เหลือคนเดียวนะครับผมส่งคนอื่นแบบโยกมาเล่นนะมันก็คือมันจำเป็นละกันนะครับผมทูเคิลเขาบอกว่า ตอนนี้เรามีอลอนโซอยู่นะครับผมช่วงออกสตาร์ทซีซั่นเขาก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมตอนที่ชีเวล มีปัญหาแบบคล้ายๆยังปรับตัวยังมีปัญหาอาจจะยังแบบฟอร์มยังไม่เหมือนในที่ผ่านๆมาที่เราเห็นนะครับ เราก็ไว้ใจเขานะครับผมเขาเคยพาเราชนะใน PremierLeague มาแล้วนะครับผมเขามีประสบการณ์เรามีนักเตะพิเศษแบบนี้ในตำแหน่งนี้ถึง2คน ทั้งคู่เล่นให้กับทีมชาติทั้งคู่นะครับผมมันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะเลือกใครลงในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่ง ไปไปมาๆจู่ๆชีเวลได้รับบาดเจ็บแบบนี้บาดเจ็บยาวดูเหมือนว่า มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะให้อลองโซ่ลงเล่น8เกมทุกๆ3วันแบบนี้นะครับผมมันเป็นไปไม่ได้นะครับอาจจะไม่นะครับบางทีอาจจะให้โอดอยไปเล่นวิงแบ็กซ้ายนะครับเพราะว่าเคยใช้นะครับผมโอดอยวิงแบ็กซ้าย นะครับ บางทีและเราก็มีไอเดียอื่นๆที่เราจะต้องลองนะครับผม ส่วนเรื่องกองหน้านะครับผมที่ อย่างในเกมกับแมนยูอย่างที่เห็นนะครับคือเราสร้างโอกาสได้เยอะนะครับผมแต่ว่าเราก็จบสกอร์กันไม่ได้ เหมือนกับว่าถามว่า กองหน้าต้องทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่า ในแดนหน้าเนี่ยเขาพยายามกันอย่างหนักอยู่แล้ว pressing สูงมากๆนะครับผมก็อย่างที่ทราบในข้อมูลที่มี นะครับดังนั้นเราก็คำนึงถึงโอกาสที่พอพวกเขาได้โอกาสทำประตูเนี่ย บางทีเขารู้สึกกดดันบางทีมันไม่ได้แบบ relax นะครับ บางที คือบางทีเขามีการหายใจแบบเรื่องหายคือทูเขายกตัวอย่างในเรื่องการหายใจแบบบางทีใช้สมาธิการหายใจอะไรเงี้ยแบบในการทำประตูแล้วก็บังคับฟุตบอลให้มันแม่นยำนะครับผม แล้วก็เสียความแม่นยำไปบางทีเนี่ยเรื่องนี้มันก็มีส่วนอะไรเงี้ยนะครับผมทูเคิลเขาพูดไว้นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เราก็ยิงได้เยอะนะครับผมมันก็น่าจะพูดถึงเกมกับยูเว่ที่เรายิงได้ถึง4ประตู แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีครับที่ตอนเนี้ยเราไม่ค่อย happy กับผลเสมอกับแมนยู ดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่เราจะเป็นหน้าที่ของเราก็คือเหมือน พูดถึงตัวเองแล้วก็สตาฟนะครับว่า จำเป็นที่จะต้องพาให้พวกเขามาอยู่ในตำแหน่งที่ เป็นไปได้ที่จะทำประตูได้ในตำแหน่งตรงนั้นแล้วก็ทำได้อย่างสม่ำเสมอเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมก็นี่เป็นทั้งหมดนะสำหรับโทมัสทูเคิลได้แถลง ก่อนเกมไว้นะครับผมไปดูรายชื่อที่คาดนะครับสำหรับในทางฮูสกอร์ คือเหมือนวัตฟอร์ดขาดผู้เล่นเยอะเหมือนกันนะครับก็เหมือนฮูสกอร์ใส่มานะขาดทั้งอิสมาลาซาด้วยนะ เอ็นคูลูอะไรพวกนี้คือเหมือนนักเตะเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับวัตฟอร์ดนะครับ ก็ประมาณว่าเหมือนกับแบบ จะต้องใช้ จัวเปโดมาเล่นหน้าเป้าหรือไงก็ไม่รู้นะครับสำหรับทางวัตฟอร์ดคง เล่นรับไว้ก่อนอ่ะไม่แพ้ในบ้านไว้ก่อนประมาณนี้นะครับผม 4-5-1 เลยนะครับสำหรับวัตฟอร์ดจัดแผนมา ส่วนเชลซีเนี่ยก็ 3-4-2-1 นะโพสาโตเมนดี้นะครับแนวรับชาโลบาคิสเตนเซนดูดิเกอร์เหมือน ฮูสกอร์คิดว่าเหมือนจะพัก ทางเตียโกซิวาไปนะครับผม และก็ใส่มาเป็นอัสปิลิเกต้ามาโกลองโซบาร์คลีย์ยืนคู่กับซาอูนะครับกองกลางแล้วก็เมสันเมาส์พูลิสิตแล้วก็หน้าเป้าเป็นคายฮาวเวส <coughs> ก็มีโอกาส rotation คือผมบอกตามตรงนะครับว่าเชลซีตอนเนี้ย อาจจะมีการ rotation แล้วก็คาดเดาไม่ได้นะครับว่า11ผู้เล่นตัวจริงจะเป็นใครนะครับผมก็ คือเหมือนฮูสกอร์เขาอ้างอิงจากทูเคิลที่เขาพูดว่าประมาณว่าต้องรอเช็คฟิตลิสเจมจอร์จินโญ่แล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะครับผมแต่ ในภาพการฝึกซ้อมเนี่ยคือทั้งหมดทั้ง3คนเนี่ยก็ลงฝึกซ้อมตามปกติแต่ว่ามันก็อย่างที่ทราบนะครับ เราก็ต้องเช็คความฟิตอีกทีว่าพอถึงเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยเรานักเตะเหล่านี้จะพร้อมกันหรือเปล่าพวก11ผู้เล่นตัวจริงที่ลงเล่นในเกมกับแมนยูที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ต้องเช็คอีกทีนะครับ เอาง่ายๆนะครับเกมเนี่ยผมมองนะครับว่า ถ้าเชลซีจะเอาตัวรอดนะน่าจะเฉือนได้นะครับอาจจะไม่ คือหวังว่าเชลซีคงจะไม่พลาดอย่างเกมกับแมนยูนะครับคงไม่พลาดอะไรแบบนั้นอ่ะอีกเป็นซ้ำสองนะครับหวังว่าอย่างนั้นถ้าไม่พลาดอย่างนั้นอ่ะยังไงผมว่าน่าจะชนะได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ลนอ่ะนะครับผมโดน pressing โดนอะไรหนักๆก็ตามเรา สามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็สร้างโอกาสได้เยอะๆเหมือนเกมก่อนๆที่ผ่านมาอะไรเงี้ยที่เรามีสร้างโอกาสได้เยอะ แต่อย่างน้อยถ้าเราจบสกอร์ได้นะครับผมมีความคมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะ แบบมีไอเดียอะไรต่างๆที่มันไม่ตันอ่ะเวลาขึ้นเกมไปแล้วมันไอเดียมันไม่ตันอ่ะเจอทางตันอะไรมันไม่เจออะไรแบบเนี้ย มันก็มีโอกาสนะครับที่จะเชลซีจะบุกเฉือนได้ถ้าลูคาคูลงได้ผมว่ามีโอกาสชนะนะครับผมนะเพราะว่า ลูคาคูยืนค้ำหน้ามันต้องมีคนยืนค้ำหน้าสักคนนะครับผมสำหรับเชลซีนะ ถ้าเกมเนี่ยเมสันเมาส์อาจจะเป็นตัวยืนก็ได้นะเพราะว่า อย่างเกมที่แล้วลงมาเป็นโซสำรองนะครับผมก็คือหวังว่าเชลซีควรจะกลับมาคือควรจะเรียกฟอร์มได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เล่นคู่แรกเลยนะครับเจอกับเวสต์แฮมอ่ะ ช่วงวันเสาร์เนี่ย มันต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับผมก่อนที่จะเจอกับเวสต์แฮมนะเพราะว่า มี แมตช์ต่างๆที่ท้าทายรอเราอยู่นะครับผมก็หวังว่าเกมนี้น่าจะบุกเฉือนได้นะครับผมอย่างน้อย1-0ก็ยังดีนะครับผมสำหรับเกมนี้นะในการบุกไปเยือนวัตฟอร์ดที่ วิคาเลตโรดนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับรูปเกมผมหวังว่าเชลซีคงจะครองบอลนะครับถึงแม้วัตฟอร์ดจะจัดทีมมา 4-5-1 ก็ตามยังไงเขาก็แพ็กเกมรับใส่เราแน่นะครับผมแล้วก็รอจังหวะผิดพลาดของเชลซีแล้วก็สวนกลับนะครับผมณทุกวันนี้ฟุตบอลสมัยใหม่จะเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้แบบ ตลอดเลยนะครับผมมันจะมีเกมทีมที่รุก ใส่เกมรับแล้วก็เกมรับเนี่ยจะใช้โอกาสสวนกลับใส่ ทีมที่เล่นเกมรุกนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ ช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้ก็หวังว่าเชลซีจะบุกชนะได้นะครับผมรูปเกมที่น่าจะ อาจจะครองบอลได้เยอะแล้วก็มีรูปเกมที่เหนือกว่าแต่อยู่ที่ว่าเชลซีจะ ปิดเกมได้หรือเปล่านะครับผมก็หวังว่าก็ในความคิดส่วนตัวผมก็น่าจะบุกเฉือนได้1-0นะครับผมยังไงช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ